ข้ามไปดูวันนี้ฝากเตือนกันหน่อยสำหรับประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนก็คงต้องขับรถด้วยความระมัดระวังละค่ะ โดยเฉพาะกรณีที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ถ้ามีรถมาขับตัดหน้าเนี่ยนะคะ อย่างกรณีของเภสัชสาวคนนี้ละค่ะกำลังขับรถจากปราจีนบุรีมุ่งหน้าเข้ามากรุงเทพพอมาถึงช่วงธัญบุรีเท่านั้นล่ะค่ะ มีรถบัสกลับรถตัดหน้าเข้ามาก็เลยเสียหลักพุ่งไปชนท่อประปาข้างทางจนท่อแตกออกมาเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ แต่โชคดีรัดเข็มขัดเอาไว้รถก็เลยไม่พุ่งตกคลองลงไป ตัวเธอเองที่ขับมาก็เลยบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะทันทีที่เกิดเหตุนะคะทางเจ้าหน้าที่เร่งกู้รถยนต์ ฮอนด้า ทะเบียนขอไข่คอควาย สามหกแปดศูนย์ นครราชสีมานะคะซึ่งก็เป็นของนางสาวภัทรพร ตนอพรมอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะเธอเป็นเภสัชกรอยู่ที่โรงพยาบาลกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะรถยนต์ของเธอเสียหลักค่ะพุ่งเข้าไปชนท่อประปาขนาดใหญ่อยู่บริเวณริมถนนรังสิตนครนายกมุ่งหน้าไปรังสิตนะคะตำบลบึงน้ำรักอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะก็ส่งผลทำให้ท่อแตกรถนั้นหงายท้องเลยนะคะน้ำทะลักเข้ามาท่วมภายในรถอย่างรวดเร็วค่ะเจ้าของรถก็บอกนะคะว่ากำลังจะขับรถไปงานแต่งเพื่อนที่กรุงเทพมหานครแต่พอขับมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะเป็นจุดกลับรถมีรถบัสเลี้ยวตัดหน้าสองคันจนต้องหักหลบรถนะคะรถเสียหลักหงายท้องไปทับจนท่อน้ำประปาแตกน้ำกระเด็นเข้ามาพุ่งเข้ามาในรถทันทีนะคะแต่ว่าเธอบอกว่าเธอโชคดีค่ะที่ยังคงคาดเข็มขัดนิรภัยจึงไม่ได้บาดเจ็บนะคะและก็รถเธอก็ไม่ถลายลงไปในคลองข้างทางด้วย
อ่าก็ครั้งแรกขับมาแล้วคราวนี้มันก็มี รถบัสสองคัน คันแรกมันก็โค้ง
ครับ
เอ่ออีกคันหนึ่งมันตีวงข้างนอกแต่ไม่คิดว่ามันจะโค้งไงคราวนี้อยู่มันโค้งก็เลยต้องรีบครั้งแรกก็แซงเพราะว่าไม่งั้นจะชนรถบัสอ่ะ
เลยเสียหลักพลิกคว่ำ
ก็เลยเสียหลักไปไปมา
ค่ะ ตอนนี้การประปาธัญบุรีนะคะบอกว่าส่งเจ้าหน้าที่ออกไปซ่อมท่อน้ำประปาแล้วค่ะ ก็คาดว่าจะใช้เวลาซ่อมประมาณ หก ชั่วโมง ซึ่งสั่งปิดท่อส่งน้ำไปแล้วน้ำจะได้ไม่ไหลตั้งแต่ช่วงคลองหกธัญบุรี ขึ้นไปจนถึงคลองสิบสี่ สุดเขตการประปาส่วนภูมิภาคธัญบุรีกับอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ใครที่อยู่ในพื้นที่ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะสำหรับพื้นที่ที่กำลังเร่งซ่อมแซมกันอยู่
ค่ะ
คาดว่าในช่วง หกโมงเย็นวันนี้ก็น่าจะกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วค่ะ
วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะคะหลายคนที่อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนถ้าบ้านใครน้ำยังไม่ไหลใจเย็นๆนะคะทางเจ้าหน้าที่นั้นเร่งดำเนินการซ่อมแบบเร่งด่วนอยู่นะคะเดี๋ยวหกโมงเย็นวันนี้น่าจะกลับมาใช้ได้งานตามปกติ